เปียก เปียก เปียกเอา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 มาใต้มาใต้เร็ว เอาเดี๋ยวก่อน
มันกบไหม มันกบมาหมดเด็กเดียว ฮะ เออแล้วมันก็ป้าหมดเด็กเดียว
มันลองด้านล่าง
นั่นเลย นั่นเลยแต่มันไม่ขึ้นเลยนะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง มีนมาหลังหลังใกล้เกลือหลังใกล้เกลือหลังใกล้เกลือ เกลือหนังลงเกลือมา ไม่ปลด
เมื่อปีที่แล้วครับ ทีมกู้ภัยได้ไป ฝึก ได้ไปสอนจับงู ที่โรงเรียนครับ ได้เข้าไป ให้เด็กนักเรียนได้ช่วยเหลือเวลาเจองูครับ
แล้วตกใจกลัวไหมครับหรือว่าไงบ้าง
ไม่ครับพอดีว่าผมได้เรียนการจับงูมาแล้ว การจับงูเหลือมมาแล้วครับ แต่ว่างู งูอื่นผมไม่ได้เรียนมาครับ เหลือมเพราะว่างูเหลือมมันไม่มีพิษครับ ผมเลยกล้าจับครับ
จับเสร็จไอ้คุณจับไอ้คุณยายแล้วน้องน้องเอาไปไหน
อ่าผมจับให้คุณยายเสร็จแล้วก็ผมเอาไปใส่กระสอบ แล้วก็เอาไปไว้ข้าง ข้างน้ำครับ ข้าง
ไม่นะ
ลำธารครับ
ก็คือปล่อยคืนธรรมชาติ
ใช่ครับ